ครับ บ่าวเบี้ยวพาแซ่บนะครับพี่น้อง
สวัสดีจ้า มื้อนี้กะบ่าวเบี้ยว
วันนี้ได้อาวุธแล้วครับพี่น้อง
ตัดหญ้าก่อนจ้าพี่น้อง ถ้าเพิ่นยาวกว่านี้เพิ่นจะตัดยากจ้า
ตัดหญ้าครับ
จ้า เดี๋ยวให้ลาวตัดหญ้าจ้า บริเวณบ้านนี่ล่ะจ้า แล้วก็จะ
เวลาว่างนะครับพี่น้อง เลยทำความสะอาดบ้านแน่นะครับ ช่วงนี้หญ้าขึ้น รู้สึกว่าจะฮกคักละ <laughs> คันปล่อยไปอีกนี่ โอ้ ตัดยากแน่นะพี่น้อง นะครับ ตัดหญ้านะครับเนาะ
จ้าพี่น้อง ข้างหน้าก็แล้วแล้วจ้า เรากำลังตัดข้างในอยู่เป็นนะจ้าพี่น้อง นี่จ้า กำลังตัดบริเวณในบ้านอยู่จ้า ขึ้นเร็วๆ พี่น้อง ข้างบ้านก็เริ่มขึ้นยาวแล้วจ้า
สวัสดีครับ บ่าวเบี้ยวพาแซ่บนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ สมแน่
สวัสดีจ้า มาเป็นหยังจ้าพี่น้อง เราตัดหญ้าบ่ทันแล้วดอกจ้า
หมดแล้วครับ
ตัดอันหลังบ้านก่อนนะ
มื้ออื่นมาแล้วครับ จะไม่ได้ตัดต่ออีกครับพี่น้อง
จะได้ไปเฮ็ดงานแล้วจ้ะ
จะได้ไปเฮ็ดงาน
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
เราเลยได้เฮ็ดงานนะครับพี่น้อง แล้วเงินน้ำมันก็หมดพอดี ซื้อน้ำมันมาหน่อย
จ้าพี่น้อง นี่จะแนวกินเฮาก็จะมีอันนี้จ้าพี่น้อง มื้อนี้ทอดอัน
ส้มปลาสวาย
ใส่ไข่จ้ะ
ส้มใส่ไข่
แล้วก็ตัวนี้
ส้มปลาสวายเนาะ
นึ่งอันหูหมูจ้ะ อันนี้จะเป็นข้าวจี่ลาวเนาะ เพิ่นเอิ้นอีหยังปาเต้
ปาเต้ ปาเต้
ปาเต้จ้ะ
ปาเต้
ข้าวจี่ลาว
ปาเต้
เห็นอัน
โอ้ แต่แซ่บนะครับพี่น้อง
เห็นในโทรทัศน์มื้อนั้นกับอันเว้ากับบ่าวเบี้ยวจ้ะ อู้ อยากกินเด้ซั่น
ใส่เพิ่นก็
มีหมูยอ
มีหมูยอ
มีแตง
บ่แม่นปูอัดเลย
มีอันหมูสับ
หมูสับ
มีอันหมูแดงจ้ะ แล้วก็จะเป็นอันหมูหยองจ้ะ แซ่บๆ พี่น้อง
มานะครับ แซ่บๆ เหมือนกันครับพี่น้อง
มาจ้ะ เราฟ้าวกินข้าวแล้วจะไปเฮ็ดงานจ้ะพี่น้อง
บรรยากาศดีดีครับ
ฝนตกอะ
กระท่อม แล้วก็กระต๊อบหน้าบ้านครับ นั่งกระต๊อบหน้าบ้าน บรรยากาศดี
ตกแล้วก็หยุด แม่นหยังกะทรงคือจั่งพายุเข้า มาเด้อจ้ะพี่น้อง
มาเลยครับ แซ่บๆ
ตำบักหุ่งรสเด็ดคือเก่าจ้ะ ตำบักหุ่งแม่ขอจ้ะ
กินยามใดแซ่บยามนั้น ลมดีครับ บรรยากาศ
บรรยากาศที่อยากไป ทะเลอีสาน
ทะเลอีสาน
ทะเลกลาง ดีกว่า ทะเลปลายบ้าน ปลายนาพี่เจิมละ บรรยากาศดีเลยนะจ๊ะ มันเราไปขี่เรือกลางทะเล ชอบเป็ดย่าง ไปลอยน้ำบ่เป็นพี่น้อง
ใส่เสื้อ เสื้อชูชีพ
เคยหัดอยู่จ้ะ หัดก็บ่เป็น ย้านนะคิดว่า ต่อโรงเรียนน้องเปียกอะ สอนว่ายน้ำ ให้ลูกเรียนนั่นว่ายน้ำจ้ะ สิมีสอนว่ายน้ำอยู่ สอนว่ายน้ำแล้วก็โรงเรียนน้องอีสานก็มีเนาะ โรงเรียนน้องอีสาน
แม่นครับ โรงเรียนในเมือง
ต้องมีจ้ะ เมืองต้องมี เพราะว่าเด็กน้อยกับน้ำอันตราย
แม่น
แต่ว่าน้องเปียกอะ ว่าอั่น ลอยบ้านเป็นแล้วจ้ะ ตอนนี้ก็ได้ เรียนตั้งแต่อนุบาลพี่น้อง ลอยบ้านเป็น
คันมันมีสระว่ายน้ำเนี่ย ให้มันเดี๋ยวหัดให้เป็ดนี่สิเป็นอยู่นี่เนาะ เป็นอยู่นี่ คิดว่า
บ่หัด
แต่บ่หัดไง ก็เลยบ่เป็น
ย้านๆ เด้อพี่น้อง เห็นน้ำเห็นหยังก็แบบบ่กล้าลง ข้าวเที่ยงจ้ะพี่น้อง เสร็จแล้วก็เที่ยง เช้าๆ ตัดหญ้าก็ได้ มื้ออื่นก็ให้เราไปตัดอัน นาแม่เฒ่าจ้ะ
ที่ของแม่เฒ่านะครับ พี่น้อง ข้างๆ นี่ก็ได้ อันนี้ก็ที่แม่เฒ่านั่นนะครับ บ่าวเบี้ยวอยู่เนี่ยครับ <laughs> แม่เฒ่าเพิ่นแบ่งให้อยู่นะครับ ไปปลูกให้สร้าง
นี่ก็เป็นนาแม่ ทางเป็ดนะจ๊ะ ทางอันมูล ทางอันแม่เป็ด แต่ของบ่าวเบี้ยวก็จะ นี่ก็ตรงอันที่ว่าพี่เฉิมอยู่นั่นเนาะ แม่นบ่
แม่นครับ
แม่ยายเป็ดลูกหลายพี่น้อง 11 คนพุ้นน่ะจ้ะ
อาการเผ็ด แต่ว่าแซ่บ มาเลยครับ แซ่บๆ ครับพี่น้อง บรรยากาศก็ดี แนวกินก็แซ่บครับ บ่าวเบี้ยวก็ชวนพี่ชวนน้องจังซี่นะครับพี่น้อง แซ่บเหมือนกัน แซ่บบ่ เผ็ดนิด
แซ่บ แต่ว่าอย่าซีดหลาย ลาวกินแล้วลาวมักซีดพี่น้อง บอกตลอด มื้อนี้ไปส่งอันยายหลาเป็นช้อนมาจ้ะ เลยได้แนวกินมามื้อนี้ อันนี้ก็ซื้อตลาดนะจ๊ะ ตลาดเช้า ตลาดโพธิ์ชัย ตลาดอันหนองคายก็จะติดกับวัดเลยนะจ๊ะ วัดอันโพธิ์ชัย วัดอันคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดหนองคายจ้ะ ถ้าแม่นว่านั่นก็เฮาจะไปแบบ คือจั่งเฮาจะไปนอกไปหยังจ้ะ เฮาไปไหว้เพิ่นเนาะ กราบไปไหว้ มาก็จะพาไปไหว้แล้วจ้ะพี่น้อง ลมเย็นเป็นตาอยากนอนแต่บัดนี้ ศาลานี่ก็เฮ็ดผู้เดียวนะ บ่าวเบี้ยวนะพี่น้อง ตั้งเสาตั้งหยังผู้เดียวจ้ะ
เฮ็ดบ่งามดอกครับพี่น้อง แต่ก็พอได้
พอได้อยู่ได้เซา
พอได้อยู่
แล้วใหม่ๆ เฮ้อ น้องเบียร์ เรียนมา มานั่งเฮ็ดการบ้านอยู่นี่ <laughs> ซุมื้อนี้บ่มาแล้วจ้ะ ไปบ้านเก่า คือจั่งเพิ่นได้จักรยาน แต่มื้อแรกก็ขี่ว่าซั่น หลังๆ มาบ่ค่อยจะขี่ละ เดี๋ยวว่าพักผ่อนอะ แห้งไป
เจ้า ลมเลย
มื้อนี้บ่ค่อยได้เห็นบรรยากาศเกี่ยวข้าวแล้วจ้ะพี่น้อง เขาเจ้าพากันปลูกเอาจ้ะ
ใส่รถเกี่ยวเนี่ย
ใส่รถเกี่ยว ใส่เครื่องทุ่นแรงเนาะ เปลี่ยนไปตามมัน วัฒนธรรมความนิยม สมัยแต่น้อยเนี่ย ย่างเอาเด้อน่ะ กับยาย มานะ ย่างแต่บ้าน ซุมื้อนี้ก็ว่าไกลๆ จ้ะ
ให้มันย่างกันติ ครับ เผ็ด เอาละ เอาละ
ยายเพชรก็เพิ่งมาเสียตอนเฮ็ดเรียน ปวช. จ้ะ
ครับ มาเดี๋ยวขอลองกันนะครับ
แต่ว่าบ่เห็นเหลนจ้ะ เห็นแต่หลาน บ่ได้เห็นเหลนจ้ะ
แซ่บ
บ่ได้กินโดน ร้านก็บ่เปิดเลยพี่น้อง ร้านลาวอะจ้ะ แต่ว่าคล้ายๆ ว่าเพิ่นเป็นคนลาว แต่ว่าเพิ่นมาได้ผัวอยู่ไทยหั้นนะ
เพิ่นเลยมาเปิดอยู่ไทยบัดนี้
บ่ เพิ่นมาเฮ็ดขาย สูตรเดียวกันกับของลาวซั่น ลาวว่ามื้อเช้า
ใช่ครับ
20 บาท
เท่าไหร่นะ
20 บาท
พอซื้อกินดีวะ แซ่บเนอะ
โชคดีได้กินไก่สองโครงแบบนี้นะ
นะ ต้ม ผมก็ให้โชคดีสองโครงครับพี่น้อง
เพราะแม่นเพิ่นมี ปกติเฮากินข้าวแต่เฮา
อิ่มนะ
อิ่มบ่วะ กินหลาย ได้พาอินฟันกลับไปย่าน ไปเบิ่งอัน ลูกสาวอันตาเฉิมกับอันหนุ่มหูดำเนี่ย มีจักตัวอะ หกตัว
บ่ได้อันนั้นน่าจะหกเจ็ดตัวนะครับ เนาะ ไปเบิ่งตอนมื้อแลงว่ามันทางกันสิแล้วดีแล้ววะ ตอนนี้รถดันนะ
ว่าสิได้ไปพู้นนะจ๊ะ เบิ่งกันครับ ไปฮับเด็กน้อยบ่อน ค่ำก็สิพาไปเล่นอยู่จ้ะ แต่ว่าย้านงู <laughs> ย้านหลายแม่นงูล่ะพี่น้อง เห็นยังขนคิงลุกจ้ะ ปลาไหลก็ย้าน
ปลาไหลก็ย่านเด้
มันคือหนู อิ่มแล้วนะพี่น้อง เผ็ด บ่าวเบี้ยวฝากพี่น้องซะ แล้วได้ไปเฮ็ดงานแล้วจ้ะ
ครับพี่น้อง คลิปนี้บ่าวเบี้ยวก็สิฝากพี่น้องส่ำนี้เนาะครับ จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดติดตามช่องบ่าวเบี้ยวนำด้วยนะครับ พี่น้องฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้อง และขอบคุณหลายๆ นะครับ พี่น้องที่เข้ามารับชมช่องบ่าวเบี้ยวนะครับ คลิปนี้บ่มีหยังหลายนะครับ พี่น้อง พาพี่น้องมานี่นะครับ กินข้าวตำบักหุ่งปลาปลานี่แหละครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า